สวัสดีแฟนๆทีเด็ดกินเต็มนะครับก็วันนี้สุดสัปดาห์นะครับยังคงเป็นโปรแกรมทีมชาติกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าผมมี7คู่นะครับมาวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทุกท่านได้รับฟังกัน เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก่อนไปฟังบทวิจารณ์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe รวมไปถึงกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเหมือนเดิมเลย แล้วก็อีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับแอปดำขึ้นไว้ให้ทางหน้าจอแล้วนะครับเฮียเผือกเป็นช่องส่วนตัวของผมเองนะครับก็ฝากทุกคนนะครับเข้ามาติดตามกันได้นะครับในนั้นเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วจะเน้นไปทางข่าวแล้วก็การวิจารณ์หลังเกมประเด็นต่างๆดราม่าต่างๆนะครับก็เข้ามาพูดคุยได้มีไลฟ์สดเป็นประจำทุกวันด้วยที่สำคัญนะครับตอนนี้มีแจกเสื้ออยู่นะครับยอด Subscribe ครบนะครับครบเป็นหลักพันแล้วนะครับตอนนี้มีแจกเสื้อทีมรักนะครับก็อยากให้ add กันเข้ามานะครับ @pk33 นะครับก็ไปพิมพ์บอกทีมงานได้เลยนะครับทำตามกติกานะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามอะไรต่างๆก็ เดี๋ยวทีมงานจะบอกกติกาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีเสื้อของรางวัลแจกเพียบเลยนะครับ add กันเข้ามาเยอะนะครับ @pk33 ซึ่งในนั้นเนี่ย นอกจากเข้าฟรีมีของรางวัลแจกนะครับก็จะมีการรันบอลสดเป็นประจำตลอดทั้งวันนะครับบอลสูงบอลต่ำมีหมดเลยนะครับรวมไปถึงกูรูท่านอื่นๆด้วยก็ในนั้นเนี่ยมีตัว VIP ด้วยนะครับก็ฝากเข้ามากันเยอะๆนะครับวันนี้คู่แรกมาที่โปรแกรม Nations League นะครับยังคงลงสนามกันต่อเนื่องเลยNations League A กลุ่มที่1นะครับ ตี 2:45 นาทีโปรตุเกสจะเจอกับโปแลนด์ โปรตุเกสนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยอันดับ7นะอันดับ7ตามอันดับ FIFA Ranking ของโลกนะครับส่วนโปแลนด์อันดับ31นะครับมาดูผลงาน5นัดหลังสุดของทัพฝอยทองกันหน่อย ชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้1เป็นการไม่แพ้ใครมา4เกมติดต่อกันส่วนฝั่งโปแลนด์ทีมเยือน5นัดหลังสุดชนะ1เสมอ2แพ้2คู่นี้นะครับ Head to Head เจอกันมา5นัดเป็นโปรตุเกสเอาชนะโปแลนด์ได้ถึง3นัดนะแล้วก็เป็นการเสมอกัน2นัดนะครับมาเช็คความพร้อมเจ้าบ้านโปรตุเกสของกุนซือโรเบโตมาร์ติเนสก็ตอนนี้รั้งอยู่จ่าฝูงนะครับของกลุ่มเตะ4นัดมี10คะแนนนะครับความพร้อมเกมนี้พวกแข้งเจ็บอย่างรูบินดีอาสนะครับมีกอนซาโลอิกนาซิโอเดียโกโชตาแล้วก็กอนซาโลรามอสก็ไม่ได้ถูกเรียกติดทีมแต่อย่างใดนะครับ ส่วนตัวหลักตัวอื่นเนี่ยยังคงอยู่กันครบเลยนะ 4-3-3 ของโปรตุเกสนะครับแนวรับอันโตนิโอซิลวานะครับมีเดียโกดาโลดูโดเมนเดสนะครับ แดนกลางชูเอาเนเวสนะครับเบดาโดซิลวาแล้วก็บรูโน่แฟร์นันส์ส่วน3ประสานแนวรุกวันนี้นะครับมีโอกาสที่จะเป็นหน้าที่ของเปโดเนโตคริสเตียโนโรนัลโดกัปตันทีมเป็นกองหน้าตัวเป้าแล้วก็ราฟาเอลเลอา ส่วนฝั่งโปแลนด์เนี่ยรั้งอันดับ3นะก็ มีแค่4แต้มเท่านั้นนะครับปัญหาในเกมนี้มีปัญหาใหญ่เพราะว่าจะไม่มีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ดาวยิงตัวเก่งกัปตันทีมที่ถอนตัวออกไปเนื่องจากมีการเจ็บที่บริเวณหลังนะครับ ส่วนตัวหลักของโปแลนด์นะครับก็มีพวกยานเบนาเรกนะครับยาคุบคิวีออเซบาสเตียนซีมันสกี้ปีโอเตอร์ซิลินสกี้นะครับยาคุบโมเดอร์คริสตอฟปิออนเทคนะครับก็พวกนี้ก็เป็นตัวหลักนะ คู่นี้นะครับกำแพงเปิดมาเป็นฝอยทองโปรตุเกสที่ได้เล่นในบ้านดูดีกว่าถึง ช่วงตัวครึ่ง 1.5 ก็ต้องบอกว่าคู่นี้เอาจริงเพิ่งเจอกันเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เล่นที่บ้านโปแลนด์โปรตุเกสบุกไปเอาชนะได้ถึง3-1 เกมนัดนี้สำคัญด้วยเพราะว่าโปรตุเกสเนี่ยได้กลับมาเฝ้ารังนะครับถ้าเกิดใส่เต็มที่ก็ลอยลำแชมป์กลุ่มอยู่แล้วนะครับก็ แม้ว่าจะมีตัวเจ็บเกมรับไม่ยังมีตัวเจ็บมีปัญหาแต่ว่าเกมรุกผมยังมองว่าโปรตุเกสก็ยังฝากความหวังได้นะครับส่วนฝั่งโปแลนด์เนี่ย นอกจากเกมรับจะไม่ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเกมรุกการขาดเลวันดอฟสกี้ก็เหมือนงูที่ไม่มีพิษนะครับดังนั้นมาเยือนเกมนี้ผมบอกว่า ลำบากแน่ๆที่จะมีแต้มออกไปนะครับโจทย์2ประตูของโปรตุเกสผมมองว่า ไม่ได้เกินความสามารถของพวกเขานะครับดังนั้นวันนี้เชียร์ฝอยทองโปรตุเกสเจ้าบ้านชนะโปแลนด์2-0 ต่อเนื่องกันที่กลุ่มเดียวกันนะครับสกอตแลนด์จะเจอกับโครเอเชียตี 2:45 เช่นกัน สกอตแลนด์อันดับ51ของโลกส่วนโครเอเชียอันดับ12ของโลกสกอตแลนด์เจ้าบ้านนะครับ5นัดหลังสุดฟอร์มน่าสลดมากเลยแพ้มาถึง4นะครับเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะมาเสมอได้นะครับ ส่วนฝั่งโครเอเชีย5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้1คู่นี้ฟัดกันมา5นัดหลังสุด head to head ถือว่าสูสีมากนะครับโครเอเชียชนะได้2นัด เป็นสกอตแลนด์ที่เอาชนะได้2นัดแล้วก็เสมอกัน1นัดนะครับแต่ว่า2นัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นโครเอเชียที่เอาชนะไปได้ทั้งหมดแต่ว่าเป็นการชนะในการเล่นในบ้านนะครับสำหรับโครเอเชีย เดี๋ยวเรามาเช็คความพร้อมกันสักนิดนึงสกอตแลนด์ของสตีฟคลาร์กนะครับก็ต้องบอกว่าประเดิมแต้มแรกในกลุ่มนี้ ด้วยการเปิดลังเสมอโปรตุเกส0-0ก็ถือว่าอาจจะสร้างความมั่นใจได้นะครับก่อนที่ จะไปทำหน้าที่กับสโมสรนะในการพักเบรกฟีฟ่าคราวที่แล้วนะครับ สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีเชอดัมนะครับกองหน้าคนสำคัญนะครับแล้วก็แองกัสกันนะที่ฟิตไม่ฟิตนะครับแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยข่าวดีก็คือจอห์นแม็กกินนะครับแจ็คเฮนรี่นะครับ ฟิตกลับคืนสู่ทีม ส่วนแกนหลักตัวอื่นๆของสกอตแลนด์ยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับตัวสำคัญมีบิลลี่กิลมอร์นะครับจอห์นแม็กกินมาแล้วนะครับสกอตแม็กโทมิเน่นะครับแล้วก็กองหน้าวันนี้จะเป็นหน้าที่ของ ลินดอนได ส่วนฝั่งโครเอเชียนะครับ ก็กุมโอกาสเข้ารอบไว้ในมือนะครับเพราะหลังอยู่จ่าฝูงนะก็ เป็นรองจ่าฝูงขออภัยนะครับมีอยู่7แต้ม โครเอเชียความพร้อมเกมนี้นะครับสลัตโกดาลิชจะไม่มีโดมินิกลีวานโควิชในด่านมือหนึ่งที่ติดโทษแบนนะครับเพราะโดนใบแดงนะรวมไปถึงลอฟโลมาเยอร์แล้วก็บรูโน่เพชโควิชที่มีการบาดเจ็บนะครับก็ถือว่าเป็นตัวหลักทั้งหมดนะ3ตัวนี้ ส่วนตัวอื่นนะครับที่พึ่งพาได้ก็มียอชโกกวาดิโอนะครับของซิตี้ก็ มาด้วยนะครับโยซิปซูตาโลนะครับแดนกลางกัปตันทีมลูก้าโมดริชยังอยู่นะครับมาเตโอโควาซิชตัวเก๋าอย่างอีวานเปริซิชก็ยังอยู่นะครับแล้วก็มีอังเดลคามาลิชในแนวรุกนะกองหน้าวันนี้จะเป็นหน้าที่ของอีกอร์มาตาโนวิช นี้นะครับแฮนดิแคปเปิดออกมาเป็นฝั่งโครเอเชียดูดีกว่านิดๆ 0.25 นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าแม้ สกอตแลนด์นะครับชื่อชั้นจะเป็นรองโครเอเชียนะครับแต่ว่าพอเล่นก็แน่นอนทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วบอลสกอตแลนด์เป็นบอลพละกำลังนะเป็นบอลที่มีลูกไล่ลูกฟัดลูกฮึดอยู่แล้วนะครับเล่นในบ้านก็มีความดุดันนะครับแถมยังได้ตัวเก่งอย่างจอห์นแม็กกินกลับมาอีกก็น่าจะแผงกลางก็น่าจะแน่นขึ้นตัวรุกก็น่าจะดีขึ้นนะครับที่สำคัญเนี่ยก็ต้องเน้นพอสมควรเพื่อการรอดนะอยู่รอดในเนชั่นส์ลีก A ต่อไปนะครับส่วนโครเอเชียเนี่ย ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วมาตรฐานตกลงนะครับเป็นก้าวเข้าสู่ยุคเปลี่ยนถ่ายซึ่งไม่มีตัวเด็กๆเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นขุมกำลังหลักได้เลยนะก็ต้องอาศัยพวกตัวประสบการณ์ไปก่อนนะครับก็ประสิทธิภาพลดลงอยู่แล้วนะครับพอ นายทวารก็ขาดนายทวารมือหนึ่งไปอีกนะครับก็เชื่อว่ากำแพงแบบนี้ผมมองว่าออกได้2หน้านะครับออกได้2หน้าเลยเป็นบอลคู่นี้แล้วก็สกอตแลนด์ได้เล่นในบ้านด้วยผมมองว่าก็ในมุมมองผมมองว่าสกอตแลนด์ได้เล่นในบ้านผมคิดว่าไม่น่าจะแพ้โครเอเชียนะครับคู่นี้มีโอกาสเสมอสูงมากๆดังนั้นผมมองว่าเสมอ1-1นะครับเชียร์สกอตแลนด์เจ้าบ้าน ต่อเนื่องกันที่อีกหนึ่งคู่เลยนะครับ ตี 2:45 นาทีเดนมาร์กจะเปิดบ้านเจอกับทีมชาติสเปน เดนมาร์กนะครับฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2ส่วนฝั่งสเปนชนะ4เสมอ1ยังไม่แพ้ใครใน5เกมหลังสุดคู่นี้เจอกันมา5นัดหลังสุดเป็นทีมชาติสเปนกระทิงดุสมชื่อนะครับก็ชนะเดนมาร์กได้ทั้ง5นัดหลังสุดที่เจอกันเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยเพิ่งเจอกันมานะครับเดือนที่แล้วในบ้านสเปนนะครับก็เป็นสเปนที่เฉือนเดนมาร์ก1-0มาดูความพร้อมของเดนมาร์กนะครับ4เกมแรกเก็บไป7คะแนนนะครับสภาพทีมเกมนี้เดนมาร์กจะไม่มีตัวหลักอย่างโยคิมเมเล่นะครับลาสมุสคริสเตนเซนแมตต์โอไลลี่นะครับที่ยังมีการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวอื่นยังอยู่ครบนะครับคิดว่าจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับแผงหลังมีโยคิมอันเดอร์เซนนะครับยานิกเวสเตการ์ด คู่กลางนะครับมอร์เทนฮูมันนะปีแอมริกฮอยเบียนะครับส่วนแนวรุกมีคริสเตียนอิลิกเซนอัสมุทฮอยลุนนะครับแล้วก็ อัลเบิร์ตโกรนบิก ส่วนฝั่งกระทิงดุสเปนผู้มาเยือนนะครับก็ ฟอร์มกำลังดีนะครับเข้ารอบไปแล้วด้วยนะครับสภาพทีมเกมนี้หลุยเดลาฟอนเต้ยังคงไม่มีอูไนซีมอนนะครับผู้รักษาประตูที่เจ็บมาตั้งแต่ยูโรแล้วนะครับ ดานิเอลคาบาคาวนะครับโรดี้ กาบี้รามินยาเมานะครับที่มีการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับ คิดว่าสเปนนะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับมีเปโดปอโรนะครับแนวรับเอเมริกลาปอกมากูกูเรยาแดนกลางมาตินซูบิเมนดี้นะครับฟาเบียนลูอิสแนวรุกมีดานิเอลโอโมนะครับเปดรีนิโกวิลเลียมส์นะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นอัลบาโรโมลาตา ก็ต้องบอกว่าเดนมาร์กสะดุดมา2เกมรวดเลยนะครับแล้วก็เกมนี้ก็เช่นเคยนะสเปนผู้มาเยือนนะครับดูดีกว่า 0.75 นะครับ ก็อย่างที่บอกไปมัน เรื่องของคลาสบอลเรื่องของเกรดบอลคุณภาพเนี่ยเป็นฝั่งของสเปนที่ดูดีกว่าเดนมาร์กอยู่แล้วนะครับแม้ว่าวันนี้จะต้องมาเยือนแต่สถิติ ที่มันบ่งบอกในการเจอกัน2ทีมนี้ส่วนใหญ่เป็นสเปนมักจะคว้าชัยนะครับอย่างน้อยๆ1ประตูต้องมีนะครับก็ ตัวหลัก ของเดนมาร์กเนี่ยแม้ว่าจะโอเคนะครับ ตัวหลักๆก็ยังคงอยู่ครบนะแต่ว่า สเปนเนี่ยที่เข้ารอบไปแล้วแม้ว่าจะไม่มีผู้เล่นบางคนแต่ว่าตัวสำรองของสเปนหรือว่าตัวผู้เล่นตัวอื่นๆเนี่ยก็สามารถทดแทนกันได้นะครับซึ่งเดนมาร์กวันนี้ได้เล่นในบ้านผมมองว่าการที่พวกเขาได้เล่นในบ้านก็มีโอกาสที่จะยันสเปนได้เหมือนกันนะครับเนื่องจากเราก็ไม่รู้ว่าหน้างานเนี่ยหลุยส์เดลาฟอนเต้จะจัดผู้เล่นลงไปยังไงนะด้วยความที่เข้ารอบไปแล้วจะมีความกระตือรือร้นขนาดไหนนะครับเสี่ยงบาดเจ็บอีกวันนี้ผมว่าเดนมาร์กเน้นมากกว่าแล้วก็มีโอกาสที่จะเซอร์ไพรส์เสมอสเปนได้ในเกมนัดนี้นะครับดังนั้นคู่นี้ผมชอบเดนมาร์กมากกว่าผมมองว่า ความกระตือรือร้นของเขานะครับมีโอกาสที่จะทำให้เขา เก็บอย่างน้อยๆ1คะแนนได้นะครับดังนั้นคู่นี้คิดว่าเดนมาร์กจะเสมอสเปนยันอยู่นะลุ้นเดนมาร์กมีลุ้นยันอยู่1-1นะครับ ต่อเนื่องกันที่อีก1คู่นะครับเวลาเดียวกันเลยสวิตเซอร์แลนด์แดนนาฬิกานะครับจะเปิดบ้านเจอกับเซอร์เบีย มาดูความพร้อมนะครับฟอร์มการเล่นกันสักนิดนึงสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นทีมอันดับ ปัจจุบันนะครับอันดับ17นะส่วนเซอร์เบียอันดับ33เจ้าบ้าน5เกมหลังสุดต้องบอกว่าฟอร์มไม่ดีเลยนะครับหลังยูโรมาเนี่ยโอ้โห5นัดหลังสุดแพ้4เสมอ1นะครับแพ้มา4นัดติดก่อนที่เกมล่าสุดจะเสมอส่วนฝั่งเซอร์เบียก็ไม่มีความสม่ำเสมอเช่นกันนะครับ5นัดหลังสุดชนะ1เสมอ2แพ้2 คู่นี้นะครับ head to head เนี่ยเจอกันมา 3 นัด มีผู้แพ้ผู้ชนะทั้ง 3 นัดนะครับเป็นสวิตเซอร์แลนด์ที่เอาชนะไปได้ 2 นัด แล้วก็เกมล่าสุดที่เจอกันเมื่อเดือนก่อนที่บ้านเซอร์เบียเป็นเซอร์เบียเอาชนะสวิตไปได้2-0 สวิตเซอร์แลนด์วันนี้นะครับก็ล่าสุดเสมอเดนมาร์ก2-2 หลังจากนั้นเนี่ยก็เพิ่งจะมีคะแนนเดียวจาก 4 นัดแรกเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้รวดเลยนะครับสภาพทีมเกมนี้มูรัตยาคินนะครับไม่มีนิโก้เอเวดี้นะครับ2แนวรับแล้วก็มานูเอลอาคันจี้นะ2แนวรับที่เจ็บนะครับก็ถือว่าเป็นตัวสำคัญเลยแต่ว่านอกนั้นเนี่ยไม่มีปัญหานะครับสวิตตัวหลักๆนะครับแนวรับก็จะมีซิลวานวิทแมร์นะครับประจำการ แดนกลางนะครับเรโมฟอยเลอร์จะเก็บบอลตรงกลางกับกรานิตชาก้านะครับส่วนแนวรุกวางฟาเบียนไรเดอร์สนะครับมีมิเชลเอบิเชอร์สนับสนุนบรีสเอมโบโลเป็นกองหน้าตัวเป้าส่วนเซอร์เบียล่าสุดเกมล่าสุดของพวกเขานะแพ้สเปนมาถึง0-3นะครับ4นัดแรกชนะเกมเดียวนะครับ สภาพทีมเกมนี้นะครับเซอร์เบียผู้มาเยือนจะไม่มีวานย่า มิเลนโควิชนะครับ อาวิชกองกลางตัวสำคัญที่เจ็บนะครับอีวานอีลิชก็ไม่มีนะครับเซอร์เก้มิเลนโควิชซาวิชก็เจ็บอยู่นะครับ ความพร้อมตัวอื่นๆของเซอร์เบียนะครับผู้เล่นหลักๆแนวรับก็มีนิโคล่ามิเลนโควิชนะครับมียานิสลาฟปาโปวิช เนบัญญาแม็กซิโมวิชนะครับจะเก็บบอลตรงกลางกับมาโก้กลูยิชแนวรุกก็จะมีพวกดูซานวาลาโฮวิชนะครับแล้วก็อเล็กซานดามิโตวิช คู่นี้นะครับกำแพงเปิดมาเป็นสวิตเจ้าบ้าน 0.5 นะครับก็ถือว่าเป็นกำแพงที่ค่อนข้างสูงนะสวิตเนี่ย ชนะแค่เกมเดียวจาก4เกมแต่ก็ยังมีโอกาสลุ้นเพย์ออฟส่วนเซอร์เบียเนี่ยต้องการชนะเพื่อลุ้นเข้ารอบอัตโนมัตินะครับ คู่นี้เนี่ยไม่ได้ห่างชั้นกันมากเลยนะแล้วก็เกรดบอลพอๆกันนะครับฟอร์มการเล่นโอเคเซอร์เบียอาจจะมีก็เอาชนะสวิตมาได้ในบ้านแต่ว่าอันเนี้ยเกมในเกมมาเยือนวันนี้เซอร์เบียต้องบอกว่าไม่ง่ายนะครับสวิตเนี่ย ตั้งแต่เล่นเนชั่นส์ลีกมาหลังจากจบยูโรเนี่ยฟอร์มตกลงเยอะมากๆวันนี้ผมมองว่าโอกาสที่จะเสมอสูงมากๆนะครับก็ผมก็ไม่ได้เชื่อคือจริงๆแล้วเนี่ยใครดูยูโรหากใครจำกันได้สวิตนี่ถือว่าเป็นหนึ่งทีมที่มามืดเลยนะเล่นกันดีมากนะครับแต่พอหลังจากนั้นเนี่ย ดูจะปอแปรหวังอะไรไม่ได้เลยดังนั้นหน้าแบบนี้ผมมองว่าเสมอสูงมากนะครับเชียร์เซอร์เบียมีลุ้นมากกว่านะครับเกรดบอลไม่ได้ห่างกันด้วยคิดว่าเสมอกัน1-1นะครับวางทีมเยือนเซอร์เบีย ข้ามทวีปกันบ้างนะครับมาดูฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่3กลุ่ม C นะครับวันนี้มีแข่งขันกันอินโดนีเซียนะครับจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติญี่ปุ่น 1 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรา อินโดนีเซียนะครับอันดับล่าสุดอันดับโลกเนี่ย130นะครับส่วนญี่ปุ่นอันดับ15ของโลก5นัดหลังสุดของอินโดนีเซียเจ้าบ้านนะครับชนะ1เสมอ3แล้วก็แพ้1นะครับก็มาดีแตกเอาในเกมสุดท้ายที่ตอนแรกเนี่ยเสมอมา3เกมติดเลยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับก็ถือว่าผลงานดีอ่ะ แล้วก็ก่อนฟีฟ่าครั้งที่แล้วเนี่ยไปแพ้จีนนะครับในเกมเยือนก็น่าเสียดายมากนะสำหรับอินโดนะครับหนึ่งในชาติอาเซียนที่ได้ผ่านเข้ามาเล่นในรอบนี้ส่วนฝั่งญี่ปุ่นนะครับชนะมารัวๆแล้วก็ชนะแบบถล่มทลายโดยที่ไม่เสียประตูด้วยแต่เกมล่าสุดเหมือนกัน ดันมาเปิดบ้านเสมอออสเตรเลีย1-1นะครับแบบช็อกแฟนบอลพอสมควรเลยสำหรับทีมชาติญี่ปุ่นคู่นี้นะครับเจอกัน head to head เนี่ยเจอกันมานัดล่าสุดเนี่ย เมื่อ เอเชียนคัพที่สนามกลางนะครับก็ปีนี้แหละนะครับต้นปีเป็นญี่ปุ่นที่เอาชนะอินโดไปได้3-1มาดูความพร้อมของอินโดนีเซียก่อนเลยนะครับของชินแทยงนะครับกุนซือชาวเกาหลีใต้ก็ผลงานตกลงไปนะครับแต่ว่าภาพรวมก็พอรับได้นะ3แต้มจาก4เกมก็ถือว่าโอเคนะครับ ขุมกำลังทีมชุดนี้เนี่ยก็ระดมแกนหลักเป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวเนี่ยมากันอย่างครบครันเหมือนเดิมเลยนะครับ แนวรับก็มีพวกแซนดี้วอชนะครับมีเควินไดนะส่วนแนวรุกก็มีราฟาเอล สกรูอิกนะครับแล้วก็มีพวกมาเซลิโน เฟอร์ดินานด์นะครับรวมไปถึงโอรัตมันตอนก็คอยขึ้นเกมทางริมเส้นก็ถือว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันนะอินโดเขาใช้พวกนักเตะโอนสัญชาติกันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าก็เป็นพวกลูกเสี้ยวลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่นะครับเยอะมากๆมาดูฝั่งซามูไรบลูกันบ้างนะครับญี่ปุ่นของฮาจิเมะโมริยาสึ4นัดแรกเนี่ยสมราคาเลยนะครับเก็บ10แต้มก็ล้างจ่าฝูงของกลุ่มนะครับ ขุมกำลังจะขาดกองหน้าตัวเก่ง จากเฟนูร์ดรอตเทอร์ดัมอายาเซอุเอดะนะครับก็ไม่ติดทีมมาในชุดนี้นะครับ ส่วนตัวหลักตัวอื่นๆยังอยู่กันครบนะครับก็แน่นอนว่าเป็นฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกเป็นทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการแบบนี้น่าจะไม่ได้มีการ rotation ผมมองว่ายังจัดตัวแบบไม่ประมาทเหมือนเดิมนะครับ ตัวหลักก็จะมีฮิเดมาสะโมริตะนะครับกองกลางจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะก็จะคุมเกมกับวาตารุเอนโดนะครับมีริสึโดอันก็พร้อมนะครับคารุมิโตมะก็มานะครับแล้วก็แนวรับก็มีพวกโคอิตากุระนะครับมีโชงะทางิกุจิ คู่นี้นะครับแน่นอนว่าเป็นญี่ปุ่นที่ดูดีกว่าถึง2ช่วงตัวนะ2ลูกเต็มๆก็ถือว่า แพงอยู่เหมือนกันนะครับใช้ได้เลยอย่างที่ทราบกันว่าอินโดเนี่ยยกระดับขึ้นมาเยอะมากนะครับแล้วก็แน่นอนวันนี้ได้เล่นในบ้านผมมองว่าแฟนบอลเต็มความจุแน่นอนการที่ใช้ลูกครึ่งลูกเสี้ยวเนี่ยทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นมาแบบ หน้ามือเป็นหลังมือเลยอ่ะทันตาเห็นเลยอ่ะฟอร์ม4นัดแรกก็ถือว่าโอเคแต่ว่าเรื่องของความนิ่งเนี่ยยังไม่มีนะครับโดยเฉพาะมีอยู่เกมนึงนะผมได้ติดตามที่เสมอบาเลน 2-2 รู้สึกว่าจะนำก่อนด้วยนะครับแล้วก็มาโดนตีในนาทีสุดท้ายเลยนะสำหรับอินโดนีเซียเรื่องของความเก๋าความนิ่งเนี่ยยังมีไม่เยอะนะครับ แท็กติกของกุนซือ ก็ตอบโจทย์ด้วยนะสำหรับอินโดนะครับส่วนฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเหนือกว่าเยอะมากนะครับแต่ว่าเดินทางมาไกลเหมือนกันนะครับแน่นอนว่าไม่ง่ายยิ่งเจอบรรยากาศ hardcore ของแฟนบอลอินโดเนี่ยผมบอกได้เลยว่ายากนะครับ ถามว่า จะถล่มขาดลอยไหมมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้หมดผมมองว่าญี่ปุ่นเนี่ยชนะอยู่แล้วนะครับวันนี้น่าจะ3คะแนนของญี่ปุ่นแต่เพราะเนื่องจากเกรดบอลประสบการณ์มันคนละอย่างกันเลยอะแต่ว่าถามว่าจะขาดลอยไหมมันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่จะขาดลอยนะครับถ้าอินโดโดนเร็วๆเนี่ยก็มีสิทธิ์นะครับแต่ว่าถ้าเล่นสมาธิดีๆอ่ะผมก็มองว่าจะแพ้ไม่ขาดลอยด้วยซ้ำนะครับสำหรับอินโด2ช่วงตัวแบบนี้ผมมองว่า ลุ้นอินโดน่าจะดีกว่านะเพราะว่าอินโดเห็นเขาเล่นแล้วก็แข็งแกร่งแล้วก็ยกระดับขึ้นมาได้เยอะนะครับแถมชื่อเนี่ยที่ไล่เลียงมาเมื่อสักครู่เนี่ยต่างชาติทั้งนั้น <laughs> นะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าวันนี้อินโดได้เล่นในบ้านพลังฮึกเหิมเพียบแล้วก็คิดว่า ถ้าแพ้ไม่ขาดไม่น่าจะเกิน2ประตูนะครับคู่นี้คิดว่า อินโดนีเซียจะแพ้ญี่ปุ่นแบบหวุดหวิด1-2นะครับก็ดังนั้นเชียร์อินโดทีมของอาเซียนบ้านเรานะครับก็แพ้ญี่ปุ่นไม่ขาด มาดูฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้กันบ้างนะครับจะแข่งขันกันคู่นี้ 7 โมงเช้าของวันเสาร์ก็เป็นเช้าของวันเสาร์บ้านเรานะครับบิ๊กแมตช์เลยนะอุรุกวัยนะครับจะเจอกับโคลัมเบีย อุรุกวัยนะครับ5นัดหลังสุดไม่เจอชัยชนะนะเสมอถึง4แล้วก็แพ้1นะครับส่วนฝั่งโคลัมเบียผู้มาเยือน ชนะ2เสมอ1แพ้2มาดู head to head นะครับ5นัดหลังสุดที่เจอกันเป็นโคลัมเบียชนะได้2นัดอุรุกวัยชนะได้1นัดต้องย้อนกลับไปในปี 2020 เลยนะครับที่นัดที่อุรุกวัยชนะแล้วก็เสมอกันอีก2นัด ดูความพร้อมของอุรุกวัยเจ้าบ้านนะครับก็เกมล่าสุดเนี่ยทำได้เพียงเสมอเอกวาดอร์0-0นะส่วนใหญ่มักจะออกไปทางเสมอแนวรุกค่อนข้างฝืดนะครับวันนี้ก็ต้องทำงานหนักกันหน่อยสำหรับฝั่งอุรุกวัยขุมกำลังหลักๆนะครับแนวรับก็มีโคเซ่คิเมเนสปักหลัก ในแนวรับนะครับแดนกลางมานูเอลอูกาเต้นะครับเฟเดบาลเบเด้นะโรเบโตเบนตังกู ส่วนแนวรุกนะครับแน่นอน1ตัวชูโรงจากลิเวอร์พูลนะครับดาวินนูนเยสนะก็พร้อมล่าตาข่ายฝั่งโคลัมเบียทีมเยือนมีตัวเจ็บ2ตัวนะครับหลุยส์ซินิสเตราลิมเซนแล้วก็คาเบลนะครับไม่ได้ติดทีมชุดนี้มาด้วยส่วนตัวหลักก็ยังอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าอย่างฮาเมสโรดริเกสนะเล่นโคลัมเบียทีไรเนี่ยมักจะทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็แนวรุกคนสำคัญอย่างหลุยส์ดีอาร์สนะครับแนวรุกของลิเวอร์พูลก็มากันด้วยนะครับแนวรับก็มีพวกดาวิสันซานเชสนะครับแล้วก็อีกหนึ่งแนวรุกเนี่ยที่กำลังทำผลงานได้ดีนะครับในการลงมาเป็น super sub ก็คือจอห์นดูรานของแอสตันวิลล่า คู่นี้นะครับกำแพงมาเป็นฝั่งอุรุกวัยเจ้าบ้าน 0.25 ก็ผมมองว่าคู่นี้ ออกได้ทั้ง3หน้าเลยนะครับยิ่งเคยพูดไปก่อนหน้านั้นแล้วว่าฟุตบอลทางโซนทางโซนลาตินเนี่ยลาตินอเมริกาอเมริกาใต้เนี่ยเป็นฟุตบอลที่สูสีกันเกือบทุกคู่เลยนะครับไม่ว่าอันดับโลกหรือจะดูห่างกันขนาดแค่ไหนนะครับบราซิลเจอกับทีมนู้นทีมนี้มันจะดูห่างชั้นแต่ว่าฟุตบอลหากใครได้ดูเกมแล้วจริงอ่ะสูสีมากนะครับเป็นฟุตบอลที่สูสีแล้วก็เล่นสนุกนะครับมีความสามารถเฉพาะตัวสูงยิ่งคู่นี้ชื่อชั้นพอๆกันเลยอุรุกวัยกับโคลัมเบียนะครับก็เพิ่งเจอกันมาจริงๆเพิ่งเจอกันมาไม่นานนะครับก็แน่นอนคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ผมมองว่าจะออกได้3หน้าเลย แต่ ในมุมมองลึกๆของผมนะโคลัมเบียเนี่ยดูจะมีความเฉียบขาดมากกว่าอุรุกวัยนะครับอุรุกวัยเนี่ยดูแล้วเนี่ยฝืดมาเยอะมากๆนะครับอุรุกวัยเนี่ยจาก head to head ที่ขึ้นมายิงประตูไม่ได้มา4เกมติดละแต่ว่าวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านแล้วก็เล่นต่อหน้าแฟนบอลอีกครั้งหนึ่งผมก็มองว่าสนุกสูสีนะครับ เปิดออกมาแบบนี้ ผมมองว่าอุรุกวัยวันนี้จะฟื้นขึ้นมานะครับจอมโหดแล้วก็จะสามารถเปิดรังเฉือนโคลัมเบียได้แบบฉิวเฉียดแบบสนุก2-1นะครับดังนั้นคู่นี้ผมเชียร์อุรุกวัยเก็บชัยชนะ คู่สุดท้ายประจำวันนี้นะครับมาดู African Cup of Nations นะครับเวลา 2:00 ตรงนะกาบองนะครับจะเจอกับโมร็อกโกกาบอง5นัดหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้1ส่วนฝั่งโมร็อกโก5นัดหลังสุดชนะรวดดู Head to Head นะครับที่ทั้งคู่เจอกันนะครับก็เพิ่งจะเจอกันมาปีนี้เดือน9นะหมาดๆเลยนะครับ5นัดหลังสุดที่เจอกันโมร็อกโกเอาชนะไปได้2นัดกาบองชนะได้1นัดนะครับแล้วก็เสมอกันอีก2นัดในการเจอกันที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะเมื่อเดือน9เป็นโมร็อกโกที่เปิดบ้านเอาชนะกาบองไปได้ถึง4-1นะครับก็เรียกได้ว่า5เกมหลังสุดที่โมร็อกโกชนะกาบองเนี่ย2นัดคือการเล่นในบ้านทั้งนั้นนะครับแน่นอนวันนี้พวกเขาต้องมาเยือนบอกได้เลยว่าไม่ง่าย กาบองนะครับไม่แพ้ใครมา3เกมติดเกมล่าสุดนะครับ พักเบรกทีมชาติเดือนที่แล้วเนี่ยก็บุกไปเอาชนะเลโซโทมา2-0 กาบองเนี่ยตัวผู้เล่นที่เราคุ้นหูกันนะครับที่เรารู้จักกันก็มีไม่เยอะนะครับก็จะมีพวกมาริโอเลอร์มิน่ากองกลางคนสำคัญของวูฟแฮมตันนะครับแล้วก็กองหน้ากัปตันทีมอย่างปีแอร์มริกโอบาเมยังนะครับซึ่งเอาจริงๆสถานการณ์ในกลุ่มนี้นะครับในกลุ่ม B เนี่ยกาบอง ก็ถือว่า เข้ารอบกับโมร็อกโกนะเพราะว่ากาบองเนี่ยแข่งมา4นัดมี7แต้มนะครับโมร็อกโกจ่าฝูงเนี่ย4นัดมี12แต้มส่วนอีก2ทีมเนี่ยแต้มมันค่อนข้างห่างละนะครับก็น่าจะไม่มีปัญหาสำหรับกาบองในการผ่านเข้ารอบนะไม่ว่าผลการแข่งขันนัดนี้จะเป็นอย่างไรฝั่งโมร็อกโกนะครับฟอร์มกำลังแจ่มแมวแวววับเลยชนะมา5เกมรวดนะครับแล้วก็2นัดหลังสุดที่ชนะเนี่ยเป็นการชนะเกม0ยิงได้ถึง9เม็ดนะชนะ แอฟริกากลางมา 5-0 นะครับ ทั้ง 2 นัดเลยนะแล้วก็นัดล่าสุดชนะมา 4-0 นะครับก็ถือว่าเกมรุกดีเกมรับดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ โมร็อกโกนะ โมร็อกโกนะครับผู้เล่นหลักๆก็มีนายเยฟอักราสในแนวรับนะครับมีฮาชาฟฮาคิมีนะครับนุสแซมาสซาอุย โซฟิยานอัมราบัตนะครับอูนาฮีในแดนกลางส่วนบราฮิมดีอาร์ตเนี่ยจากมาดริดเนี่ยมีข่าวว่ามีการบาดเจ็บนะครับก็ถือว่าผมมองว่าไม่ได้กระทบขนาดนั้นนะครับแล้วก็แนวรุกนะครับก็จะใช้ยูเซฟเอนเนซีรีเป็นกองหน้าตัวเป้า คู่นี้นะครับกำแพงเปิดมาเป็นโมร็อกโกเจ้าบ้านดูดีกว่าถึง0 จุดผู้มาเยือนขออภัยโมร็อกโกผู้มาเยือนดูดีกว่า 0.75 ก็ต้องบอกว่ากาบองเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งมากนะครับ5นัดหลังสุดที่เขาเล่นในบ้านไม่แพ้เลยนะชนะ3เสมอ2ก็แม้ว่าจะเจอคู่แข่งที่ ชื่อชั้นเป็นรองนะแต่ว่าก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเกมในบ้านเขาแข็งแกร่งนะครับว่าโมร็อกโกเนี่ยฟอร์มกระชากใจจริงๆนะเพราะว่า5เกมหลังเนี่ยไม่ว่าจะเย่าจะเยือนหรืออะไรก็ชนะได้หมดนะครับแน่นอนว่าเกรดบอลชื่อชั้นคุณภาพเป็นโมร็อกโกผู้มาเยือนที่ดูดีกว่าแต่วันนี้ต้องมาเยือนด้วยสถานการณ์ที่ทีมตัวเองเนี่ยมันผ่านเข้ารอบมันแบเบอร์ไปแล้วผมมองว่าก็อาจจะจัดตัวไม่ได้เน้นอะไรขนาดนั้นเสี่ยงต่อการบาดเจ็บด้วยนะครับเพราะว่าสโมสรก็ถ้าเจ็บอีกก็เดี๋ยวจะมีปัญหากับสโมสรอีกนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าวันนี้กาบองมีโอกาสที่จะยันเสมอโมร็อกโกในบ้านได้นะเกมในบ้านกาบองก็ดีด้วยนะครับคู่นี้คิดว่ากาบองทำได้ลุ้นกาบองน่าจะดีมากกว่านะครับก็คิดว่าเสมอกัน1-1นะครับเชียร์กาบองเจ้าบ้านและนี่ก็เป็น7คู่ประจำวันนี้นะครับก่อนจากกันไปเน้นย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับแฟนๆทีเด็ดกินเต็มนะครับแล้วก็แฟนๆแอปดำนะครับก็เข้าไปทำตามกติกาให้เรียบร้อยนะครับแอดเข้ามาเยอะๆนะครับ @pk33 นะครับแล้วก็แน่นอนว่าก็พิมพ์ไปบอกกับทีมงานเลยนะครับว่าอยากได้เสื้อทีมไหนนะครับก็มีทีมโปรดทีมใหญ่ๆนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะจัดส่งไปให้ฟรีเลยนะก็เข้าร่วมกิจกรรมกันก่อนนะครับกดไลค์กดอะไรให้เรียบร้อยนะครับสำหรับแฟนๆช่องเราเท่านั้นนะครับ @pk33 นะครับวันนี้ ทวนกันอีกหนึ่งรอบ7คู่ที่ วิเคราะห์ไปแล้วนะครับคู่แรกเลยนะโปรตุเกสชนะโปแลนด์2-0นะครับเชียร์ฝอยทองเจ้าบ้านสกอตแลนด์เสมอโครเอเชีย1-1วางโครแอตผู้มาเยือน เดนมาร์กเสมอสเปน1-1นะครับวางเทพนิยายเดนส์เจ้าบ้านสวิตเซอร์แลนด์แดนนาฬิกาเสมอเซอร์เบีย1-1เชียร์เซอร์เบียผู้มาเยือน อินโดนีเซียจะแพ้ญี่ปุ่นไม่ขาด1-2เชียร์อินโดเจ้าบ้าน อุรุกวัยจอมโหดชนะโคลอมเบีย2-1นะครับวางจอมโหดเจ้าบ้าน แล้วก็คู่สุดท้ายเมื่อสักครู่นะครับกาบองจะยันเสมอโมร็อกโกได้1-1เชียร์กาบองเจ้าบ้านนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับถ้าชอบก็ตามนะครับถ้าไม่ชอบก็สวนได้ไม่ว่ากันนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ